เออลำใหญ่อันนี้หนึ่งกี่บาทเนี่ยสิบห้า
สิบห้า
อันนี้ลำนี้เขาจ้างกันสิบห้าบาทนะลองดูนะ
สิบเมตรลำ
สิบเมตรสิบห้าบาทอ้าวลองดูนี่สิบห้าบาทนะครับเนี่ยหนึ่ง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา มาอยู่ที่วังน้ำเย็นสระแก้วครับแปลงนี้พี่อำนาจเหมาแปลงไว้เราจะเปิดอีก อ่าเขาเรียกเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์คือเขาทำยังไงเวลาเขาตัด นะมาดูกันหน่อย มาเลยโอ้โห อ่า นะพลังทุ่มนะเพื่อเอ็มร้อยอะ ฮะเพื่อ
กาแฟ
โอ้เพกกาแฟเพื่อกาแฟมามาง่ายประมาณ ปี ปีปีดองนะเพื่อกาแฟ ปีดองโอ้นี่ นี่นี่ เขาบอกเขาไม่กินเอ็มร้อยเขาเขากินกาแฟ นะเมียนนา เมียนตาอดอดโพธนำนะ
กาแฟ
กาแฟกาแฟ นี่ นี่ทำอย่างนี้นะครับนี่โอ้อย่าเกะกะจริงอิดจริงอิด อ๋อจริงอิดนะ
อีทอีท
เอออ๋อจริงอิดนะเธอกล้าลื่นลื่นนะ เนี่ย
ก็รวยกว่าแหละ
ร้อยกว่า
ครับ
โอ้โหดีเว้ย
ต้นหนึ่งบาทแป๊บเดียว
แป๊บเดียววะ
ครับ
อืมหน้าตุ๊ปะ ฮะปะไดฮะเอ้ยเปปะปวนนะ
เรา คนเราเตี้ย
อ๋อโนปะเตียออโนไทยอะ
เราไทย
อ๋อโนไทย
คนตุ้ย
ฮะเมียนกูดมีคนตูดประมาณประมาณเนี้ยปีไป
ใบ
โอ้โห คือถามว่าใครเก็บตังค์เขาบอกว่าประปวนคือเมียเก็บตังค์มีลูกสามคนแล้ว เออคลั่งไว้มีลูกสามคนเลย เออเก่งเว้ยอ่ะ อันนี้ทำอย่างนี้แล้วแล้วมีอะไรดูต่ออีกไหมแน่มือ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 ไอ้ทีนึง อันนี้อันนี้โอ้โห
ลำไยฮะ
ไอเออลำไยอันนี้หนึ่งกี่บาทเนี่ยสิบห้า
สิบห้า
อันนี้ลำนี้เขาจ้างกันสิบห้าบาทนะลองดูนะ
เมตร สิบเมตรลำ
สิบเมตรสิบห้าบาทอ้าวลองดูนี่สิบห้าบาทนะครับเนี่ยหนึ่งสอง สามโหแดงแป๊ดเลยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ทีเว้ย สิบสี่ทีก็ได้แล้วสิบบาท ไอ้สิบห้าบาทลองดูนะดึงบืดไปเลยก็ดูนะ ดูดูดู เก่งมากเลยคนเดียวหนึ่งคนนี่ได้ร้อยหนึ่ง วันเป็นพันนะพันถ้าตามถ้าตามทฤษฎีนะวันเขาได้พันห้าแต่บางทีมันไม่ได้เพราะว่ามันมีลำเล็กบ้างอะไรบ้างแต่วันละพันกว่าบาทครับ ขึ้น เก่งจริงๆโอ้ตามหน้าแกก็จ่ายหนักมาก จ่ายหนักมากดูที่เขาทำนะยังสวยขอบคุณเขาหน่อยอ่าขอบคุณเจริญอ่าขอบคุณเจริญ ไปดูที่คุณอ่าออยมทอดนะ YouTube นะ อันนี้เขาถอดเอ้ยไม่ใช่เขาแบกแบบนี้นะครับเขาลากไปเลยในสองคนเดียวนะไม่ใช่สองคนหามนะครับลากไป อ๋อใช้วิธีแบกแบบนี้เนาะ โอ้ กำลังชมเอ้ย อันนี้ทำไม้วัดสิบเมตรนะ
ไม่ใช่วัดเอาเจ็ดไม้
เอาเจ็ดเมตรอ๋อเขาวัดเจ็ดเมตรอันนี้เป็นไม้เล็ก
ใช่ใช่ ไม่เล็กไม่เล็กเอา
ค่ะเขาจะวัดเจ็ดเมตรนะครับว่าให้รู้ว่าเจ็ดเมตรขนาดไหนเนาะ
เจ็ดไม้ตรงนี้
อ๋อเด้งเฮยเด้งเฮย
อืมกัดเปิดไม้
อ่า เจ็ดเมตรนี่ราคาผลมันกัด
เจ็ดไม้
เจ็ดเมตรก็กระปิ้นบาท
เปิดบาท
กระปิ้นบาทอ่ะเด้งเฮย
เปิดไม้เปิดบาท
อ่าเด้งเฮย
เออ
น่าโยซินกัดนะกัดไส้นะอันนี้นะ
มีเส้นโคชาย
อื
เราจะเสียไม่อัดโทษ
ม เออเสียมมันก็ลื่นๆรถคันนี้อ่ะนี่โอ้ยเครื่องเขายังดีคุณมาดูดิ นี่ราคาประมาณน่ะสิ้น ราคา
เป็นปีปันเปิดร้อยห้า
ตีเปื้อน
ปีปันผมเปิดร้อยห้า
หนึ่งสองพันสองร้อยห้าสิบ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ต้องไปเรียนใหม่เรียนทำไมเว้ย <laughs> เออเว้ย อันนี้อ่าติงคุณเองอะ
เป็นครูนาย
ติงคุณเองเครื่องนี้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ว่าคนที่จะมีเครื่องอย่างนี้นะต้องซื้อเองนะครับ ซื้อเอง
คนรับเหมาตัด
เพราะว่าเราไปเหมาตัดเราต้องมีเครื่องของเราเองไอ้เจ้าแก่ไม่ได้ซื้อให้เออเวลาต้องเรียนรู้เพราะว่าของผมนี่เจ้าแก่ซื้อให้ประจำเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียทั้งวัน โอ้ยไม่ไหวเว้ย เออจริงคุณเอง เราจะดูวิธีการอีกตัดอีกวิธีนึงนะครับใช้เครื่องลองดู ลองดูนะครับ นี่ดูนะ ลื่นนะ ลื่น ลื่น เธอลื่นลื่นเธอคลั่งนะเนี่ย เออเธอคลั่งเอ้าเธอเฮ้ยเธอเฮ้ย เธอคลั่ง ปุ๊บอ่ะ อายุประมาณ อันนี้เป็นพ่ออายุสี่สิบสองเมียนโก้นประมาณประมาณเมียนเมียนโก้น อุ้ย อ๋อมีลูกสองคนแล้วคนนี้อายุสี่สิบสอง อ่านี่ คลั่งเว้ย
โอ้ยโอ้ย
นวด อ่า
โอเค
อ่าโอเคนี่วิธีตัดอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นลูกตัดด้วยนะ ไหนอันนี้ปลา เอ้ย ตะหอยอมา <laughs> อาลุงกลมก็อันนี้ให้รู้จักวิธีการตัดนะครับผมก็ฝากให้รู้จักวิธีการตัดไม้ไผ่ซางหม่นนะครับใช้เครื่องก็ได้ใช้เสียมก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ